สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชม รวมถึงให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณานะครับ มีรถมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ สีดำดุเงางาม ลองชมดูได้นะครับ คันนี้ Nissan Sunny Neo นะครับ 1.8 นะครับ ตัวนี้เกียร์ AUTO ปี 2002 นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ สีจัดว่า 100% ครับ ดูแลมาให้สมบูรณ์เงาแวบเลยครับ ลองชมดูได้สนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ รุ่นนี้คันนี้สวยสมบูรณ์ทุกจุดเลยครับ ดูแลมาให้สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ และน้องคนนี้ก็จะปล่อยต่อและส่งต่อ เฉพาะในส่วนของ Nissan Sunny เท่านั้นด้วยนะครับ ลองเช็คดูได้ สนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ดูแลให้ทุกจุดทุกระบบครับ แอร์เย็นเจี๊ยบช่วงล่างนิ่งแน่นเงียบหมดทุกจุดนะครับเช็คสมบูรณ์พร้อมใช้ภายในสวยๆนะครับ ลองมาชมดูนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหย่อนยานเลยครับ หาไว้ใช้งานลองเช็คลองชมดูได้นะครับ สวยๆนะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ ตัวนี้สิ่งอำนวยความสะดวกพอมีนะครับ ภายในตกแต่งลายไม้ เบาะหนังเดิมๆจากโรงงานสีดำเดิมจากโรงงานเหมือนกันนะครับ ดูแลมาให้สมบูรณ์ขัดเคลือบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ดอกยางยังใช้งานได้อีกนานภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ใช้งานง่ายไม่จุกจิก แล้วก็อึดทนนะครับ เข้าศึกษาหาข้อมูลได้เลยนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Neo Club นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยครับ 1.8 คันนี้เป็นมือที่2นะครับ ใครซื้อจะเป็นมือที่3นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ คันนี้ 1.8 นะครับ สวยๆ แรงแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบแนวนี้สายนี้นะครับ สวยๆ แน่นๆ แบบนี้นะครับ ลองเช็คลองชมไปดูรถทดลองขับนะครับ แถวแบริ่งสมุทรปราการ ถ้าใครอยู่ไกลนะครับ ก็ชอบจริงก็สามารถให้น้องเขาจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ท่านตรวจสอบสภาพหน้าบ้าน คุยรายละเอียดกันให้ชัดเจนก่อนนะครับสำหรับผมนี่รับประกันได้ว่ารถคันนี้ถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สิ่งที่ผมจะพอสนับสนุนให้สมาชิกได้ก็คือ รับประกันว่ารถไม่หายเงินอยู่ครบนะครับ ลองเจรจาพูดคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับสำหรับน้องคนนี้ก็ส่งรถมาลงไว้ที่ช่องบ่อยมากนะครับ และก็จะเน้นดูแลและส่งต่อส่วนมากก็จะเป็นซันนี่นี่แหละครับ เขาก็เชี่ยวชาญมาทางนี้เลยครับ ต้องบอกว่าถ้าเขาดูแลให้สมบูรณ์ก็น่าใช้น่าจับจองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ล็อก Airbag ABS กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครบครับ ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ รับประกันได้เลย ถ้าใครสนใจจริงนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ให้ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบเอกสาร ด้วยตัวท่านเองก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ มกราปีหน้า เอาเป็นว่าถ้าชอบถ้าใช่ และคันนี้ตอบโจทย์กับความต้องการนะครับ 79,000 บาทนะครับ ขอย้ำว่าสมบูรณ์ดูแลไว้ให้ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถทรงสวยไว้ใช้งานตัวนี้ก็อึดทนนะครับ ลองเช็คลองหาข้อมูลการซ่อมบำรุงได้ใน Neo ขับในแฟนเพจใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ